สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับช่องน้องการ์ตูนพิมพ์วิภาเด้อจ้า ช่องน้อยๆเจ้าน้อยๆมื้อนี้น้องการ์ตูนก็สิมากินปลาหมึกย่างเด้อจ้า หมึกผัดแล้วก็เอาปลาหมึกย่างใส่ขังเทิงเด้อจ้า แล้วก็มีปลาซาบะ ซุปน้ำซุปไข่เด้อจ้า เอามากินกันเลยเด้อจ้า โอ้ขอโทษพ่อแม่พี่น้อง ที่น้องการ์ตูนไม่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยจ้าเพราะว่าน้องการ์ตูนบ่ว่างเด้อจ้า การ์ตูนก็สิลองชิมปลาหมึกก่อนเด้อจ้า ฝีมือคุณแม่เด้อจ้า
แซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้า
พี่หยกไปใดจ้าคือบ่มากินน้ำกัน
ว้าวจ้า เมื่อกี้วางมือขาขอด้วยจ้า สามารถกินน้ำด้วยจ้า
น้องการ์ตูนคิดว่าอาหารมื้อนี้กินผู้เดียวเบิดบ่จ้า
บ่เบิดดอกจ้าเพราะว่าน้องการ์ตูนเป็นคนบ่ได้ กินบ่หลายจ้า
กินเสร็จแล้วน้องการ์ตูนก็ต้องไป
ร้องเพล
ซ้อมเพลงด้วยจ้า
ง
มื้อใดมีงานจ้า
มือที่สองจ้า
น้องการ์ตูนก็ต้องกินข้าวเยอะๆนะ กินข้าวเยอะๆเพราะต้องใส่เสียงเยอะ
มาแล้วจ้ามากินข้าวกับน้องการ์ตูนด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้อง แล้วน้องการ์ตูนขอกินข้าวเยอะๆเยอะๆกันนะจ้า น้องการ์ตูนก็กินอย่างอยากอย่างนี้จ้าเพราะว่าเห็นน้องการ์ตูนร้อน
น้องการ์ตูนก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วเด้อจ้า แม่เพิ่งว่างจ้า
แซ่บแซ่บ น้องการ์ตูนก็ขอโทษ FC น้ำเนื้อจ้าที่ว่าน้องการ์ตูนบ่ได้ลงคลิปเพราะแม่น้องการ์ตูนบ่มีเวลาเด้อจ้า มื้อนี้น้องการ์ตูนก็สิลงให้ทั้งคลิปน้องการ์ตูนซ้อมเพลงทั้งคลิปน้องการ์ตูนกินนะจ้า ว้าว
แซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้า
เลิกโรงเรียนมาต้องกินข้าวก่อน
แล้วก็ซ้อมเพลงจ้า
อันนี้เขาเอิ้นน้ำจิ้มหยังน้องการ์ตูน
ซีฟู้ดจ้ะ
แซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้า
ผู้ใดเฮ็ดจ้า
ตาเฮ็ดจ้า
น้องการ์ตูนวันที่2จะไปร้องเพลงหยังแน่จ้าบอกพ่อแม่พี่น้องหน่อยจ้า
มือถือไม้ไฟซองหนาเลยจ้าแล้วกะ เด้อเดียงดางเด้อจ้า ตุกสิลงคลิปให้เบิ่งเด้อจ้าวันที่2นี่ก็ตุกสิไปลงเพลงเด้อจ้า ตัว มาจ้าพ่อแม่พี่น้องยั่วๆเด้อจ้า
แซ่บปะจ้า
แซ่บจ้า น้ำซุปไข่เด้อจ้า แซ่บๆเด้อจ้า
ฮ้อนบ่ลูก
จ้า
คือยิ้มบ่มีแขวจ้า
แขวนอกการ์ตูนหักเด้อจ้า
น้องการ์ตูนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องยัง
ขอบคุณจ้า การ์ตูนก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามน้องการ์ตูนมาตลอดนะจ้า ให้น้องการ์ตูนลงคลิปทุกมือนะจ้า แต่ก็สิทำให้ได้ที่สุดนะจ้า คลิปต่อไปน้องการ์ตูนก็ขอซ้อมเพลงให้เบิ่งด้วยจ้า น้องการ์ตูนขอกินกันนะจ้าแป๊บนึงน้องการ์ตูนขอไปซ้อมเพลงกันนะจ้า <laughs> น้องการ์ตูนไปซ้อมเพลงให้เบิ่งด้วยจ้า